อันนี้เป็นอีกกอนะคะทุกคน ที่มันอยู่ใกล้หนทาง อยู่ในหมู่บ้านฉันเอง ยาวเบิดแล้วค่ะมาบ่ทัน แต่ว่าแบบนี้แหละค่ะแซ่บ แบบนี้แหละ มันบ่เฟือนบ่หยัง เป็นหน่อไม้เขียวนะคะ ตัวนี้ หักเอาเลยค่ะ นี่ เป็นแหนงนี่แหละแซ่บ บางคนบอกไม่รู้ บ่ บ่แม่นหน่อนางดินคือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง แบบนี้ค่ะแหละแซ่บเออ ลมเย็นเย็น ลมโวยโวย ใจคอยคิดฮอดลูกเลิกเรียน ผู้บ่าวบ่คิดฮอดดอก ผัวแฮ่งคัก แฮ่งเฒ่าแฮ่งเว้าเป็นตาซัง เศร้า คิดฮอดแหละ ซังแล้วเว้าเป็นตาซัง <laughs> บ่ได้เด้นางมาเบิ่งคลิปนี่น้อยใจเด้นี่ เป็น เอฟ ซี ข่อยได้ผัวข่อย บ่แม่น เอฟ ซี ดอก เลาเป็น คิว ซี เลาสิมาเข้ามาตรวจเด้พี่น้อง เลาสิเข้ามาตรวจว่า เอ๊ะเมียกูเฮ็ดคลิปหยังวะ ตรวจแล้วมันบ่ผ่าน คิว ซี แล้วก็สั่งข่อยลบเด้พี่น้อง บอกง่ายๆบ้านเฮาก็ขวางขวางเด้ เลาโหดกับข่อยแท้ๆเด้ บัดแม่เลาล่ะเว้าว่าข่อยนะข่มเหงลูกเลา เฮ้ย ข่มเหงหยัง คลิปข่อยนั่งตัดต่อเป็นชั่วโมง บางคลิปนะ บ่ผ่าน คิว ซี ผัวนี่ สั่งข่อยลบแหม จังว่าข่อยสิดังนำเขาก็บ่ได้ดังจักเทื่อ เว้าพื้นผัวนี่สามมื้อก็บ่จบพี่น้อง พูดมันอยู่ทางในพู้นหลายๆซะ ม่นบ่ เราจะม่นดีไหมทุกคน แต่ก่อนที่เราจะม่นเราจะเอาแถวนี้ก่อนเนาะ ก่อนที่เราจะไปม่น แม่พู้นนะ นี่ แบบนี้แหละค่ะมันแซ่บ ใครบ่รู้จักมาถามข่อยเด้อ หน่อไม้ประเทศนี่บ่คือบ้านเฮาเด้อพี่น้อง มันบ่ได้ขมเด้ นี่เสียงดังป๊อกป๊อกป๊อก เก็บเพลินมาก นะหมุนก่อนหมุนก่อน โอ้ยอีพ่ออีแม่ ของขาของแข้ง อู้ทางในพุ่นน่ะหลายหลายเอาก่อนเนี่ยคือออกแต่บ้านก่อนบ้านก่อนเมืองแท้ อีหล่าเอ้ยเจ้าคือหัวดอแท้ คือเป็นผู้ดอกูบ้านกูเมืองแท้ บ้านเฮาก็ออกว่าเขาดอเนาะ มึงแน่พุ่นน่ะ ข่อยไปขายข้าแต่ไปขายของพี่น้อง ข่อยบ่มีเวลามาจอบซองแถวนี้เมื่อวานนี่ผ่าน ขับรถผ่าน ก็เลยว่าอ้าว ออกแล้วตี อันนี้มันจะเป็นคลองน้ำนะคะ อยู่นี่นะ เนี่ยมันจะมีคลองน้ำอยู่ทางนู้น หมุนก็จะให้อู้บางแน่ผลเป็นไม้ไผ่บ่ล่ะทั้งพุ่นนะ หักดังปอกดังปอก หักเอาค่ะหักเอา อยู่นี่บ่ต้องย่านค่ะมันอยู่หิมทาง บ่ต้องย่านผีบ้ามาดักตีหัว <laughs> ก็ยังบ่เคยเจอผีบ้าดอกค่ะ ในฝรั่งก็สิเบิ่งข่อยว่า อีบ้านี่มึงมาเฮ็ดหยังน้อขับรถบางคนจอดถามนะคะ จอดถามข่อย เจ้ามาเฮ็ดมนต์หยังอยู่ป่านี่น่ะเพิ่นว่า เพิ่น โอ๊ยโอ๊ยเอาอีกแล้ว ของขาตัวเอง ตัวนี้ก็ยังกินได้อยู่นะคะ แต่ว่าเวลาเก็บไปนะให้ฟ้าวปอกเด้อ ฟ้าวปอกเร็วๆมันแก่ไวค่ะ โอ้ยเฮ็ดจั่งใด๋ข้อยสิหม่นเข้าไปทางใน ข้อยสิหม่นเข้าไปทางในได้พี่น้อง เบิ่งแหน่ พออันซ้อนนะเบิ่งแหน่นั่นน่ะเต็มหนึ่ง โอ้ย ขอหมุนแหน่ ลูกข้อยบอกว่า มามีเจ้าอย่ามาเด้อป่านี่นะ เขาบอกว่ามีผีบ้า ข่อยว่า สิมันเด็กน้อยมันเห็นข่อยหมุนเอาหน่อไม้หั่นแหละพี่น้องมันละว่า ผีบ้ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่นะ พ่อแม่มันละไปสอนมันว่า อย่าไปเด้อมันมีผีบ้าหมุน จุกกูจุกกูอยู่หั่นนะ ว่าที่แท้มันแม่นข่อยนี่แหละลูกข่อยเลยไปได้ยินเขาบอก เขาบอกว่า อย่าเข้ามาเด้อป่านี่ว่าซั่น มีผีบ้า ปลบโพปลบแนมอยู่ว่าซั่น โอ้ย กล่องสั่นนะเด้อพี่น้อง ข่อยติด ขาข่อยติดโอ้ยอีพ่ออีแม่ กระเป๋าก็ติด อันน่ะ ข้าวเดียวเต็มกล่องเลยเด้อพี่น้องมันหลาย ลูกชายข่อยบอกว่า มามีเจ้าอย่าไปหาหน่อไม้อยู่หั่นเด้อว่าซั่น แม่หมู่ข่อยบอกว่ามันมีผีบ้า <laughs> อีนายน่ะสิแม่นมาเห็นข่อยหาหน่อไม้นี่แหละ เลาล่ะว่าข่อยเป็นคนบ้า <laughs> คนบ้าอะไรจะงามขนาดนี้ ตาบ่ถึงของหางคักยายนี่ <laughs> คนมาหาหน่อไม้ รู้จักของแซ่บ ฝรั่งเขาหัวขวัญเด้พี่น้อง ถ้าเอาไปหมกให้เขากินเขาว่าแซ่บแซ่บเขาว่า ถามหาแต่หมกหน่อไม้ข่อย เพิ่นบ่จักของเพิ่นเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นก็บ่แซ่บเด้อจ้าหน่อไม้อันนี้บ่แม่นว่าสิปอกปอกแล้วก็เอาไปต้มแกงแล้วได้บ่แม่นได้หน่อไม้ไทบ้านอันนี้นะมันมีวิธีเฮ็ดอยู่เด้อจ้าโอ้ยหมวกข่อยปลิวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้ยใส่หมวกใหม่ก่อนมึงเนี่ยเขาเป็นยายเพิ่งบ่เขาเจ้ามาตัดไม้ถมมันมึงเนี่ยโอ้เฮ็ดบ่เรียบร้อยเลยฝรั่งเนี่ยน่ากินข่อยมีแต่หน่อไม้นะฮะทำไมเขามาทำร้ายจิตใจฉันแบบนี้โอ้ยมีแต่หน่อใหญ่ๆไปโผล่อยู่ปลายตาลเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยอีหลาเอ้ยเกิดน้ำหลังเขาพูดนะขึ้นอยู่ปลายตาลอยู่เด้พี่น้องเอาตัวเอาตัวนี้ซะก่อนเอามามามายับมายับมาเออเว้าอยู่ผู้เดียวสิเป็นคนว่าเขาแบบเป็นอีบ้าเนาะเขาบ่รู้จักยูทูบเบอร์ใหญ่เออโอ๊ยยาวโพดได้บัดนี้ฮักยาวโพดบ่พูดมันไปหอดพู้นได้พี่น้องเจ้าเห็นบ่มันไปหอดทางพู้นน่ะมันเกิดน้ำหากเด้อจ้าหน่อไม้อันนี้นะอันปีแล้วเนาะข้อยเฮ็ดคลิปหาหน่อไม้มันมีคนบอกว่าอย่าพากอย่าเว้าหยังรำคาญเสียงเจ้าว่าซั่นอันรำคาญเสียงคนเว้าอยากฟังเสียงหักหน่อไม้เพิ่นว่ามันตายอึดส่องเบิ่งซะบ่เนาะบ่มักก็เลื่อนไปหาเบิ่งคนที่เขาบ่เว้าแล้วเนาะ YouTube มันละหลายแท้เป็นแสนๆช่องพู้นมาตีเฮาเฮ็ดหยังเฮาอยากเว้าเนาะบางเทื่อเฮาอยากเว้าเฮาก็เว้าล่ะแม่พู้นน่ะเฮ้ยฝรั่งเบิ่งข้อยอีกแล้วพี่น้องบ่ยอมไปเอ้ยยายอันนี้จอดรถถามซะก็ซั่นก็ดีเหลียวเบิ่งพี่บ้ามาเฮ็ดหยังปัจจุบันแล้วเนาะเมื่อบอกลูกบอกหลานเพิ่นนะคะพี่บ้าเด้อมื้อนี้พี่บ้าบุกเพิ่นสิว่านะคะ <laughs> โอ้ยได้หลายละไปรษณีย์ <laughs> เราไปรษณีย์เราเสียหายข่อยบ่นะเอาแล้วจื้อข่อยแม่พี่น้องมีคนจื้อข่อยแล้วหนึ่งคนโอ้ยเฮ็ดจั่งใดดี <laughs> ไปรษณีย์ say hello ข่อยว่าเจ้ามาเก็บหน่อไม้อยู่นี่วะสิว่านั่นเนาะ พูดนะ อืม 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 สิมาถามข่อยอยู่บ่ อย่ามาถามข่อยเด้อข่อยสิตีเหลียวบ่เห็นเลาข่อยบ่อยากให้เลามาถามข่อย ข่อยอยากอายเลา <laughs> สิว่าข่อยเป็นคนบ้า เก็บหน่อไม้ บางเทื่อไปรษณีย์นะ เมียเขาเป็นเอเชียเขาก็อาจจะหูเด้พี่น้อง เออ เขาอาจจะหูเพราะว่าเมียเขาอาจจะเป็นแบบว่าคนไทยคนลาวจ้ะ มันมีเด้ พูดไปเอาทางพุ่นก่อนโอ้ยเมื่อยหอบแหกๆอยู่ เอาเฮียบ่ล่ะ พี่น้องเอ้ยทางพุ่นนะทางในพุ่นนะ กากซากอยู่หมู่เขาบ่เกิดมึงก็เกิดเนาะ กูไปเบิ่งมาสามปลาแล้ว ก็บ่มีไผเกิดมึงก็เกิดก่อนหมู่ ปีหน้านี่แหละ กูสิมาเอาตั้งแต่มึงบ่ทันละยาวพุ่น พุ่นน่ะเห็นบ่หมู่เจ้าเห็นบ่พุ่นน่ะ อยู่ทางในพุ่นน่ะ กากซากอยู่ เต็มแล้ว พูนนะ ให้มันใหญ่ประมาณศอกหนึ่งนะพอดีแสบแต่ซ้ำเนี่ยก็แสบคือกัน โอ้ยอย่าขับรถลงคลองเด้อเห็นข่อยเก็บหน่อไม้นี่ มาเบิ่งข่อยเก็บหน่อไม้ พากันขับรถแล่นลงคลองได้พอเฒ่าเอ้ย เขาบ่เคยพอคน เก็บของริมทางไปกิน พวกสันสูง <laughs> แต่ แต่กี้ข่อยก็เงิดอยู่เด้อพี่น้องข่อยเงิดว่าโอ้ยฝรั่งเขาดูแลตัวเองดี เขาคือสิบ่เจ็บบ่ป่วย ไม่จ้า พี่ภาษาฝรั่งหลายคือสิตายนี่ เขาก็ตายคือกันนั่นแหละพี่น้องกินหยังก็ดีกินดีส่ำใดก็ดีอย่าสุมาเว้า เขาบ่เชื่อดอก กินดีหมอดีบันไดนั่น ข่อยก็เห็นมีพี่ภาษาฝรั่งเต็มอัญญะอยู่ได้แหละพี่น้องเอ้ย ไปสุมาว่าเถอะ มาว่าว่า หมู่ข่อยกินทุกที่เดี๋ยวก็เป็นโรคนั่นโรคนี่ เออ โอ้ยน้ำกุหลาบปลาตำมือข่อย แค่นี้เด้อพี่น้องพอกันคลิปหน้าสวัสดีจ้ะ